สวัสดียามเช้าเช้าครับผม เช้านี้เดินมาหาผักกันหน่อยนะครับแฟนจะทำกับข้าวจะนึ่งปลาครับอยากได้ผัก ก็เลยบอกว่าให้มาหาผักสักหน่อย ไม่ใช่ปัญหาเลยครับถ้าจะหาผักที่สวนของผม มองไปก็เห็นแล้วครับนะครับ บางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วผักตรงไหน อะไรเป็นผัก <laughs> ก็ยังสงสัยกันอยู่ ผักตรงนี้ก็เนี่ยครับ ปลีกล้วยเลย นี่ครับปีกล้วยปีกล้วย ให้เป็นกล้วยน้ำว้าครับ ผมเคยได้ทำคลิปในเรื่องของการที่จะตัดปลีกล้วยนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งกับตัดทั้งปีครับแต่วันนี้เราจะตัดทั้งปีเป็นอาหารด้วยนะครับ อ่าล่วงลงมาแล้ว ก็พอดีครับเห็นไหมครับลูกมันออกไม่ได้เยอะหรอกพอดีพอดีนะครับ กล้วยน้ำว้าที่สวนผมส่วนใหญ่ลูกมันจะไม่เยอะครับแต่ว่า มันเป็นกล้วยพันธุ์พื้นบ้านครับพันธุ์ดั้งเดิม รสชาติก็จะหวานๆนะครับ ได้หนึ่งปีละ ทำเกษตรผสมผสานแล้วได้อะไรนะครับนี่ครับได้ของกินละ อีก สองสาม ปีในวันข้างหน้ามะพร้าวมันโตแก้วมังกรมันโต แถวนี้ก็จะเป็นอาหารทั้งหมดเลยครับนี่ไล่ไป ผมก็เล็งๆไว้อยู่ว่าผมอาจจะลง เงาะลง ทุเรียนนะครับลองดูนะครับ เอาแบบในสิ่งที่เรียกว่า ถ้ามันได้ <laughs> จริงๆก็หวังผลนั่นแหละนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าปีที่สองนี่ ตรงนี้ อันนี้จะปลูก โอ้ตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้วนะครับ ก็คือปลูกในช่วงเดือนนี้ของปีที่แล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมครับก็พามาติดตามพามาดูกันหน่อย ยามเช้าๆครับบรรยากาศสบายๆ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ไอ้ไม้ที่เสียบไว้จะเป็นต้นยางนามันยังไม่ค่อยโตครับ ก็จะ บำรุงดูแลเขานะครับพอเขาโตขึ้นมันก็จะเป็น ไม้ป่านะครับเป็นป่าเห็ดนะครับก็รอดูนะครับตอนนี้ เรามาหาผักก่อน ให้เขาทำกับข้าวนะครับ ปีที่สองปีที่สอง ใช้มีดตัด มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ้าว ได้สองปีแล้ว ถ้าเกิดว่าอยู่ในเขตเมืองนะครับถ้าเราจะ หาผักที่มันเป็นรูปแบบนี้ผมก็มองว่าการที่เราจะซื้อปลีกล้วยก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สิบ บาทนะ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปลูกกล้วยคาเวนดิชครับ อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็จะเป็น พืชบำรุงดินนะครับ กล้วยตอนนี้ออกทุกปลีทุกเครือแล้วนะครับ เยอะเลย ได้ ปลีกล้วยมาสองปลีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บถั่วกันทีนี้ มองไปยังไม่หมดครับยังมีปลีที่สามอยู่ อืม ได้ผักกันแล้วนะครับ สามปลีแล้ว คือถ้าเรา <laughs> จะกินผักกินอะไรในสวนเนี่ยโอ้ ก็เพียบอยู่นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ เห็นไหมครับมะพร้าว โตละบางต้นส่วนบางต้นก็ยังคง เล็กๆอยู่ ไปดูข้าวกันโอ้ข้าวน้ำเต็มนะครับเมื่อวาน ปล่อยน้ำใส่ข้าวตอนนี้ นี่ไง เต็มละเขียวแล้ว นาข้าวเลย ครับ พริกนะครับพริกถ้าเราจะกินพริกนี่เดี๋ยวก็โตละ ความชื้นจากการที่เราทำนานะครับมันก็จะ มาใส่มะพร้าวใส่พริกครับ พาติดตามพามาติดตามพามาดูกันครับ นี่อีกมุมหนึ่ง ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผลจากการที่ เรามีโซลาร์เซลล์นั่นแหละนะครับเราสามารถที่จะ ควบคุมน้ำได้แต่มันก็ไม่มากนะครับพื้นที่อยู่ที่ประมาณสัก สองสาม ไร่เราสามารถที่จะ จัดการน้ำได้ นะครับการเกษตรมันอาจจะรวยช้าครับแต่มันยั่งยืนในเรื่องของการที่เราจะมีอาหารต่อไปเดี๋ยวเราจะไปนี่อันนี้ก็ข่าครับ ข่าเหลืองจะไปเก็บถั่วกันครับ ถั่วฟักแฟงพวกนี้แหละนะครับ เช้านี้ พามาเดิน พาเดินหากับข้าวครับในสวนในโคกหนองนา นี่ครับถ้าอยากจะกินปลาอย่างเช่น ในบ่อก็เต็มเลยครับนั่น เยอะเลย ถั่วได้ปลูกลงไปครับ อืมเราไปดูถั่วกัน ถั่วถั่วเดี๋ยวเราเก็บถั่วกันครับ อาจจะมองว่าไม่ค่อยเห็นอะไรครับ แต่มีอะไรนะครับ เนี่ยถั่วถั่วผมเนี่ยลูกยาวเลย นี่ อันนี้เป็น ถั่วพันธุ์นี้เลยครับ พันธุ์ลายเสือ อร่อยนะครับกรอบด้วยพันธุ์ยาว เดี๋ยวเราไปเดิน เก็บกันนะครับ ถั่ว ส่วนฟักแฟงน้ำเต้าก็จะอยู่ฝั่งด้านนู้นที่ได้ปลูกนุ่นครับ ลูกสยอยลงมาอยู่นู่นเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาเดินเก็บผักกันครับ อันนี้ก็ได้แล้วนี่ปลีกล้วย ถั่วถั่ว อันนี้แก่แล้วเอาไว้ทำพันธุ์ ได้นะก็พริกครับนี่เต็มเลยพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไม่ต้องพูดถึงนะครับ เยอะเลย ถั่วเรา อย่างละเล็กอย่างละน้อยครับ ผสมผสานกัน อะไรถ่ายวิดีโออยู่ อย่ายุ่งอย่ายุ่ง นี่ครับ มีคนกวนครับช่วงนี้ในขณะที่ถ่ายทำวิดีโออยู่ ส่วนใหญ่ผมจะใช้เวลาช่วงเช้าๆครับได้ พามาเดินดูสวน คืออันนี้มันจะออกในช่วงที่เรียกว่ามัน หน้าแล้งครับมันก็เลยลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ยังไม่หมดนะครับนี่โอ้โหเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ก็มีอะไรนะครับเนี่ย ถ้าซื้อเขาก็ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบบาทแล้วล่ะครับถั่วช่วงนี้ราคาแพงด้วยนะครับ เข้าสู่ช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยไม่ค่อยที่จะ มีแล้วนะครับมันเริ่มที่จะหมดแล้วไปไปมามา เราได้ผักเยอะแล้วนะครับ คงไม่ต้องไป เก็บ น้ำเต้าละ โอเคครับเช้านี้นี่ครับได้ถั่ว <laughs> ได้ปลีกล้วยแล้วนะครับ ส่วนทางด้านนี้ครับเนี่ยครับเป็นน้ำตรงน้ำเต้า นะครับที่เราจะเอาไป นึ่งใส่ปลาอย่างนี้ครับที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคลังปุ๋ยครับดำๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ โอเคนะครับนี่ครับเช้านี้ อาหารของเรา บนโคกหนองนาครับโอเคเลยทีเดียว นี่ครับ น้ำเต้าผักเต็มเลยครับโอเคครับสวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับได้เยอะแล้วเดี๋ยวไปให้เขาทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวจะสายนะครับ